สวัสดีครับ อันนี้เป็นเรือไม้สักนะ ไอ้เรือไม้ตะเคียนฮะของย่านาคนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มพาเที่ยวพาชิมด้วยนะครับผม ไม้ตะเคียนนะครับ ไม้ตะเคียน อันนี้ก็เป็นบ้านของย่านาคนะครับ แม่นาคพระโขนงนะครับผม อันนี้ก็วัดมหาบุตรนะฮะ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เห็นแล้วกดไลค์กดแชร์ช่องหนุ่มพาเที่ยวพาชิม เดี๋ยวมีคลิปดีๆก็ได้จะมานำให้เสนอกับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ดูใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมช่องหนุ่มพาเที่ยวพาชิม วัดมหาบุตรอ่อนนุชเจ็ดนะครับ เอฟ ซี ท่านใดสนใจที่จะมาขอเลขขอโชคขอลาภ กับย่านาคก็เชิญนะครับผม เดินทางสะดวกนะฮะช่วงรถไม่ติด เดี๋ยวเราจะไปเอา เลขธูปของย่านาคฮะให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะฮะ เลขธูปที่ย่านาคขอย่านาคไว้นะครับ